กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จะสอนเรื่องการโหลดซาวน์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับ ผมใช้คลิปที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมเลยคลิกทางขวานะครับ โอเค กด edit นะครับ กลุ่มวงกลมที่มี ตารางนะครับ สีส้มนะครับ กดเข้าไป นะครับ การโหลดซาวน์พอดีวันนี้ใช้มือถือเครื่องใหม่นะครับ ยังไม่มีซาวน์อะไรเลยนะครับ กดไปที่ audio นะครับ โอเค เสียงเอฟเฟกต์นะครับ หรือถ้าอยากเป็นเพลงก็ได้นะครับ มีเพลง เพลงก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ สำหรับคนที่จ่ายเป็นรายปีแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะปีหนึ่งประมาณ 699 มั้งครับ ล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่แล้ว ราคาเพิ่งลด 50% แต่ตอนนี้หมดเขตไปเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่เพลงนะครับ เพลงเราก็จะมีหลายเพลงเลยทีเดียวนะครับ ลองฟังดูศิลปินนะครับ อันนี้แบบศิลปิน
Left in me. I can see what comes my way,
พวกนี้คือ
and I'm
ถูกลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับ เพลงเด็กนะครับ การใส่ซาวน์ใส่เพลงอะไรพวกนี้นะครับ จะทำให้คลิปของคุณมันดูมีอารมณ์มี emotion นะครับ ทำให้คลิปมันน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ใส่ซาวน์ใส่คลาสสิกอะไรพวกเนี้ย อันนี้แต่ก่อนนี่ยังไม่เคยแบ่งนะครับ เดี๋ยวนี้แบ่งเป็นหมวดหมู่เรียบร้อย อันนี้เป็นเด็กนะครับ โอเค ต่อไปเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ สำหรับคนที่เสียตังค์แล้ว ก็สามารถโหลดได้ฟรีหมดทุกอย่าง ชอบใช้อันนี้ ติดตั้งเรียบร้อย มีระฆัง เสียงนี้ก็จะ เสียงโทรทัศน์ คลื่นไฟฟ้า เสียงนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ อันนี้เครื่องยังไม่ทันโหลดอะไรเลยนะครับ โอเค อ่ะ ใส่เพลงหน่อยนึง เพลงเลือก Soundtrack อันนี้เพลงเหมือนไอ้เลือดข้นคนจางเลยเนาะ อ่ะ สำหรับคนที่เสียตังค์นี่คือโหลดได้หมดเลยนะครับ แต่ใครยังไม่เสียเนี่ย อันที่เป็นกุญแจล็อกไว้เนี่ย ไม่สามารถโหลดได้นะครับ ก็กดโหลดติดตั้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็คือกดไปที่ Audio นะครับ ก็จะมีเพลงนะครับ เพลงที่เราโหลดมา อ่ะ ผมโหลดมา2เพลง การเลือกเพลงมีส่วนสำคัญต่อคลิปเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปตื่นเต้น คลิป ชิลๆ คลิปเพลงเด็ก คลิปอะไรต่างๆเนี่ย จะทำให้คลิปมันน่าดูมากยิ่งขึ้น และการใส่เอฟเฟกต์นะครับ อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปหลายๆคลิปนะครับ ก็จะมี sound effect อะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้แบบ จังหวะการเปลี่ยนฉาก หรือจังหวะการพูดมุกตลกอะไรเงี้ย มันจะยิ่งฮามากขึ้นนะครับ มันจะสร้าง emotional ให้กับคนที่ชมมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เวลาใส่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็กดเข้าไปที่เสียงเพลงนะครับ ใส่เพลงก็กดบวกเลยนะครับ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ
จุกเสียดแน่นท้องอาหาร
ถ้าเพลงนั้นนะครับ มันเสียงดังเกินไปนะครับ กดคลิกที่เพลงนะครับ ให้มันมีแถบสีเหลืองๆนะครับ กดไปที่หูฟังนะครับ อันนี้เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้นะครับ จริงๆเพลงเนี่ยผมจะใช้วัดอยู่ที่ประมาณ 20 นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงเนี่ย มันกบเสียงพูดของเรานะครับ ส่วนเสียงพูดนะครับ เราสามารถเพิ่มวอลลุ่มได้นะครับ ให้เป็น 200 ได้เลยนะครับ เราสามารถตัดแยกเพลงต่างๆ ให้เหมือนตอนตัดคลิปได้เลยเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ
จุกเสียดแน่นท้องอาหาร
ถ้าใส่ซาวน์นะครับ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ เช่น เริ่มคลิปเป็นอย่างนี้นะครับ
จุกเสียดแน่นท้องอาหาร
เวลาเริ่มคลิปมันก็จะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้วิธีการใส่ซาวเอฟเฟกต์แบบเบื้องต้นนะครับ ก็ลองเอาไปโหลดเล่นไปฟัง ผมจะให้ความสำคัญในการใส่ซาวกับใส่เสียงเป็นอย่างมากนะครับ ก็ใช้เวลาในการโหลดซาวโหลดเสียงอะไรพวกเนี้ยโอ้โหวันหนึ่งนี่ก็น่าจะเป็น ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราโหลดทีเดียวเนาะจะได้แบบรู้ว่าต้องใส่ซาวอะไรใส่เสียงอะไรในการใส่มุกหรือใส่จังหวะการพูดนะครับ ให้มันพอดีนะครับอ่ะลองเอาไปใช้ เอาซาวและเสียงเนี่ยซาวและเพลงเนี่ยไปประกอบใช้ดูนะครับ โอเค วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ